ดีครับนักเรียนที่รักของครูแจ็คทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูก็ มาสอนเกี่ยวกับเรื่องเครื่องดนตรี แต่วันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องเครื่องดนตรีไทยก่อน นะครับ บางคนเนี่ยนักเรียนยังไม่รู้จักนะที่เห็นตาม งานต่างๆเนี่ย ที่บางคนนักเรียนถามครูตลอดว่าอันนี้เรียกเครื่องดนตรีอะไร วันนี้คุณครูจะนำเสนอเอาสื่อมาให้นักเรียนดูว่า เครื่องดนตรีที่นักเรียนเคยเห็นผ่านตาเนี่ยเขาเรียกว่าเครื่องดนตรีอะไร วันนี้คุณนำเสนอเครื่องดนตรี เครื่องดนตรีไทยนะครับ อันนี้เครื่องดนตรีไทยก่อน เราเรียกว่าเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องตี นะครับว่ามีอะไรบ้าง หลักๆเลย เครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องตีเนี่ยมันจะมีอยู่ สองรูปแบบก็คือเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่อง หนัง กับเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องไม้ประเภทเครื่องตีอ่าตอนนี้นักเรียนนักเรียนต้องเรียนมารู้ก่อนเรียนรู้ก่อนว่าเกี่ยวกับเครื่องดนตรีประเภท ไม้เป็นอย่างไร นักเรียนบางคนอาจจะรู้จักประเภทเครื่องดนตรีอันนี้ อันนี้คือเครื่องดนตรี ระนาดเอก นักเรียนจะสังเกตว่า ระนาดเอกเนี่ยทำมาจากไม้ นะ อ่าที่นักเรียนเคยสัมผัสนะเสียงมันจะ อ่าเด่นในของวงดนตรีไทยนะครับ ต่อไป ประเภทเครื่องดนตรีประเภทเครื่องหนัง อันนี้ทำไมถามว่า เครื่องดนตรีประเภทเครื่องหนัง เพราะว่าทำมาจากหนังสัตว์อ่านักเรียนจะเห็นไหมในรูปนี้เขาเรียกว่าโทน นะครับ ประเภทเครื่องตีนะครับ มีอยู่สองใบ เขาเรียกว่าโทนลำมนา หรือเรียกว่าโทน ต่อไป ประเภทเครื่องดนตรี ระนาดทุ้มกับระนาดเอกประเภทเดียวกัน ถามว่าทำไมเครื่องดนตรีเรียกระนาดเหมือนกัน เพราะมีทรงแบบเดียวกันทำไมถึงเรียกดนตรีระนาดทุ้ม เพราะว่า เครื่องดนตรีประเภทนี้ มีเสียงทุ้มนะครับ เรียกว่าระนาดทุ้มนะครับ ต่อไปประเภทเครื่องตี ที่ ทำมาจากเครื่องสายเขาเรียกว่าขิม อันนี้เขาเรียกว่าเครื่องดนตรีขิมนะครับ เสียงจะ บรรเลงการตีสลับมือซ้ายขวา เสียงจะไพเราะนะครับ แล้วก็ ต่อไปนักเรียนจะเห็นประจำที่โรงเรียนเราอาจจะมีนะครับ เครื่องดนตรีชิงนะครับ ชิงเนี่ยมีทั้งสองฝาเสียงกระทบกัน เสียงจะดังชิงฉับ นะครับ ต่อไปเครื่องดนตรีประเภท ฆ้องวง ทำไมเรียกฆ้องวง เพราะว่ามันคล้ายๆวงกลมนะครับ เสียง การลักษณะการตีก็นั่งในวงข้างในแล้วก็จะตีนะครับ เสียงทำมาจากโลหะนะครับ ต่อไปเครื่องดนตรีประเภทเปิงมาง เปิงมางคอกทำไมถึงเรียกว่าเปิงมางคอก เพราะว่ามันมีคอก นะล้อมรอบ นะครับ จะมีลูกกองเรียงลำดับกันเป็นเสียง นะอันนี้จะเป็นเสียงคล้ายๆ อ่ากับตะโพนนะคล้ายๆกันนี้ฉาบนะนักเรียนจะเคยเห็นประจำ จะใช้อยู่กับวงกลองยาวนะหรือวงดนตรีไทยทุกประเภท ต่อไป กองแขกอันนี้ก็ทำมาจากหนังเหมือนกันหนังสัตว์นะครับจะมีสองใบเขาเรียกว่าตัวผู้ตัวเมีย ถามว่าเรียกตัวผู้ตัวเมียยังไง ตัวเมีย จะ ใบใหญ่กว่าตัวผู้นะครับเขาถึงเรียกว่า กองแขกมีทั้งตัวผู้ตัวเมีย ต่อไปตะโพนตะโพนเนี่ยตะโพนจะทำมาจากหนังสัตว์เหมือนกันเป็นเครื่องดนตรีที่ทำมาจากหนังสัตว์เหมือนกัน นะครับเบ็ดเสร็จรวมแล้วประเภทเครื่องดนตรีเนี่ยก็นักเรียนก็จะเห็น นะครับ อ่าประเภททั้งอันไหนเป็นเครื่องหนังสัตว์อันไหนประเภทเครื่องไม้ อันไหนมันเป็นเพียอ่าประเภทเครื่องโลหะเนี่ยจะเห็นนะ อ่าต่อไปเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าของวงเครื่องดนตรีไทย นักเรียนจะเห็นว่าปี่ชวานะครับมีรูเนี่ยคล้ายๆกับขลุ่ย นะเสียงจะแตกต่างกันนะครับอันนี้ก็ขลุ่ยนักเรียนจะรู้จักอยู่แล้วเพราะว่าโรงเรียนเรามีนะครับต่อมา ปี่ในปี่ในเนี่ยจะเป็นปี่คล้ายๆกับ ที่พระอภัยมณีบรรเลงอะนะครับ <coughs> โทษทีนะครับอ่าต่อไป ประเภทปี่ในแล้วก็มีโหวดมีแคนโหวดแคนเนี่ยนักเรียนจะเห็นอ่าตามอยู่ที่อ่าของภูมิภาคของภาคอีสานนะครับเป็นเครื่องดนตรีพื้นบ้าน นะครับต่อไปนักเรียนจะเห็นว่าปี่นอกปี่ในทำไมคล้ายกันแต่ระดับเสียงต่างกันนะครับอันนี้คือระดับเสียง ที่สูงอันนี้เป็นระดับเสียงที่ต่ำเพราะว่าปี่นอกเนี่ยจะ มีลักษณะใหญ่กว่าปี่ในนะครับต่อไปเครื่องดนตรีประเภทเครื่องตีและเครื่องเป่าแล้วจะมีประเภทเครื่องดีด อ่าให้นักเรียนดูประเภทเครื่องดีดดนตรีไทยมีอะไรบ้าง ประเภทเครื่องดีดก็คือมี ซึงเนี่ยซึงจะใช้มือดีดห้ามใช้ไม้ตีนะอันนี้คือประเภทเครื่องดีด นะครับจะเข้ถามว่าทำไมเรียกจะเข้เพราะว่ามันมีทรงคล้ายๆจระเข้ นะครับ อ่า อ่าไหไหซอง กับคล้ายๆกับวงปองโปงลางของภาคอีสานที่เขาบรรเลงกันนะครับแล้วก็พิณ พิณเนี่ยใช้ใช้มือดีดเหมือนกัน แล้วก็กระจับปีถามว่าทำไมถึงเรียก กระจับปีทำไมไม่ใช่ปีไม่ใช่เป่าแล้วครูไม่ใช่นะครับอันนี้เขาเรียกว่ากระจับปีมีวิธีการเล่นคือการดีดนะครับต่อไปประเภทสุดท้ายของเครื่องดนตรีไทยประเภทเครื่องสี เนี่ยเครื่องสีนักเรียนจะเห็นว่าอันนี้ซอด้วง ซออู้ ทำไมมีรูปร่างเหมือนกัน นักเรียนดูวิธี ลักษณะซอด้วงจะมีคล้ายๆเป็นทรงกระบอกเสียงจะแหลม ส่วนซออู้จะเป็นกะโหลกกะลาเหมือนมะพร้าวอ่ะนะพอนักเรียนสีไปนะเสียงมันจะดังอูอู้อูอูเนี่ยเสียงมันจะแตกต่างกันซอสามสายอันนี้ จะหายากหน่อยส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องดนตรีอยู่ในพระราชวังนะครับ อ่าสล้อแล้วก็ อ่าหรือบัฟนะครับนักเรียนจะไม่ค่อยเคยเห็นอันนี้เครื่องดนตรีเนี้ยส่วนใหญ่คนจะเล่นนิยมกันเล่นน้อยคนที่เราไม่ไม่สามารถ เข้าถึงได้นะครับ อันนี้โดยรวมแล้วเครื่องดนตรีไทยทั้ง สี่ประเภทที่ให้นักเรียนดูเนี่ย เนี่ยนักเรียนจะเห็นไหมมีทั้งเครื่องดีดเครื่องสีเครื่องตีเครื่องเป่า ต่อไปนี้ถ้านักเรียนเห็นนักเรียนอาจจะรู้จักนะครับครูให้ความรู้กับนักเรียน นะได้เท่านี้มีอะไรก็ซักถาม กันได้นะครับเดี๋ยวคาบต่อไปครูจะนำเสนอเครื่องดนตรีสากลให้นักเรียนรู้จักนะครับขอให้นักเรียน มีความสุขนะครับ ขอบคุณครับ